บรรยากาศตลาดนัดบ้านหนองผือ ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐ
เอ็กแว
สวัสดีครับผม วันนี้พามาเลาะ มาเบิ่งบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดบ้านหนองผือนำกันครับ
สิบบาทมะละกอสิบบาท
มะละกอสวนสิบบาท ปะถุงบักใหญ่เลย ถุงละสิบบาทว่าซั่น
อ่ะลองเบิ่งตัวได้
อืม
ถุงเจ้าบ้านทำไมเซอร์ไพรส์ฮะ
ขายแพงกับแปดสิบ
ตัวนี้ขายจังไหนนี่
สามร้อยตัวนี้ โอ้ยนี่มันยังตัวนี้ได้ได้หลายหน่อ
สามอันร้อยกับแปดสิบนี่ตัวได้สิได้หลาย
ตัวนี้ได้ได้หลายกว่า
ข่อยว่าซั่นนะ
ใหญ่ เขาจะเขาจะสิเอาบ่
สามหน่อร้อยว่าซั่น หน่อกล้วย มันซ่อนว่าแม่นหน่อกล้วยเนาะ
ขายนอละหา ไหน
อืม เอาเฮ็ดหน่อไม้ส้มได้อยู่บ่นี่
ได้ค่ะเฮ็ดมันสุกงามงาม
แม่นบ่ ย้านว่ามันอ่อนแล้วมันเฮ็ดมันสิเปื่อยบ่แม่นเนาะ
หมดแล้วแต่เช้าแล้วเอา
เออ
เอาเตอสามสี่ร้อย
อืม
ตำอ่อนได้
มื้อนี้ฝนฟ้าแหน่มันก็คนบ่มา
แซ่บคอยกินประจำ
คันมาก็สิได้ขายดีอยู่เนาะ พู้นยายเพิ่นก็มานั่งขายหลายอย่างพู้นตั่วโอ้ ผักบัว หัวหอม
นั่นจะเอาเมื่อเลยนั่น
บักนาว มันแก้ว
คอยตำหน่วยน้อยๆแล้วคอยตำจักได้บักหลาย
โอ้ อ่อนซ้อนเด้อยากเห็นกอมันเด้แนวนี้
มันแน่น
หน่อบักใหญ่บ่แม่นอันอัน หยังเกาะหน่อกล้วย อืม
เปิดระเบิด
<chuckles>
ปืนกด
<chuckles>
ระเบิดปี
โอ้ อันนั้นเนาะ อันแนวอันปลีกล้วย อาร์ พี จี
ปืนกล
ตัวนี้ลูกปืน อิหยังเกาะลูกปืนใหญ่
ปืนกลพร้อมยิงอันนี้ลูกมัน
โอ้ยเนาะ
เขมรระวัง
โยนไปใส่เขมรบ่ดีบ่แนวนี้
เออพอดีอ้อยไปใส่เขมรเขมรตาย
<chuckles> เว้าหยอกกันเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้อิหยังดอก
ตายหลายละได้ ที่จนเขาบอก
ตายแล้วนี่ข่อยสิเอาปืนกลยิงไป
เขมรนั่น
ฮะ
ตายอยู่บ่เขา
อุ้ยตายบักหลายหนึ่ง
ข่อยสิยิงปืนกลไป
บ่ตายจั่งใด
เนาะ
มีแต่เอาอั่น
ตายเลยล่ะ
ไข่มีแต่หน่วยบักใหญ่โยนให้กิน
โอ้เขามากะยาเขาทอ
มีแต่ลูกใหญ่ๆเอาลงอ่ยู่บ่คน
มันคุ้มอยู บ้านเฮานั่นคุ้มอยู่ที่ตนอยู่กันเฮ็ดจังไดขายจังไดก็ผักหอมจ้ะนะ
จ้า มันละจ้าได้อยู่
อือก็เด้
หือ เด้ ค่ะ ผู้ใดเห็นก็โพดว่าซั่น โอ้ยบ่โพดจั่งใด
หุงบาน แม่ต้นมาหุงกรอบ
บ่แม่นหน่อกล้วยหน่อไม้เลา โอ้อันนี้
เก็บใหม่ๆ
มันคือยังงาม มันถูกฝนมันคืองามดีแท้วะ
ต้นน้อยเอาอัน
โอ้
มุงเสื้อทุงนะ
บ่ สวนเจ้าของบ่ปลูกคืองาม
สวนเจ้าของจ้าปลูกเองจ้า
โอ้ อันนี้แหม อันผักชีนี่
แท็กซี่ก็ปลูกเองเบิดของเจ้าของเบิดค่ะ
ป๊าด ยังงามอยู่เนาะ
แม่น
ต้นหอมผักชีว่าซั่น
ต้นหอมผักชีปลูกเองค่ะ
ปลูกเอง
สิบบาทจ้า
เห็นแต่แถวบุงเขียวเขาปลูกกัน
บุงเขียวสวนโขงจ้า
อ๋ออันนี้
ปลูกเองจ้า
สวนบุงเขียวเนาะนี่เนาะ
แม่น
แม่ค้าแม่ค้าบุงเขียวว่าซั่น
ปลูกเองขายเองจ้า
คัน เออแถวนี้ยาวเป็นแถวก็มีแต่แถวบุงเขียวนะพี่น้องมีแต่ผักบุงเขียวเด้อนี่แถวยาวทางนี้ ปลูกเองขายเอง
ก็เก็บเมื่อวานนี่ปลูกเองมัน
อืม เออ เจ้าของสวนมาเอง สวนบุงเขียวว่าซั่น เพิ่นปลูกผักปลูกมีมาแถวนี้บุงเขียวเบิดล่ะครับนี่ บุงเขียวเพิ่นปลูกผักขาย โอ้ ผักกะหย่อนก็ยังงามอยู่เลย สิบบาทสิบบาทเพิ่นว่า
สิบบาทเด้
อืม
อ
แม่ค้า ปลูกเองขายเองผักบุงเขียวบ้านแถวชะชุมชนุมานนี่ครับ อืม
ปลูกไว้ทางถึงทั้งรูปมันน้ำโค้งหมดเลย
อืม
ง่ายดอก
เขาว่าน้ำโขงขึ้นหลายมันบ่ท่วมอันสวนท่วมหยังบ่แม่
รวมรวมแล้ว
ท่วม
รวมแล้ว
โอ๊ย อยู่เขมราฐยายนั้นแล้วก็ปลูกกล้วยปลูกหยังเต็มท่วมของเรา
รวมหมดแล้วไหลลุดๆๆๆๆเก่า
บ่ว่าแต่กล้วย น้องสาเราก็ปล่อยปลา
โอ้
จักปล่อย <laughs> ปล่อยถิ้มก็บ่จัก
รวมแล้วจังหวะเดี๋ยวนี้
ลงปลาบักหลายหนึ่งโลดว่ะ
เริ่มต้นใหม่แล้วเบี้ยพริกยังปลูกอยู่
เออเบี้ยพริก
เทิง มันท่วมเบิดแล้วอยู่ลุ่ม
อ๋อ
เบิดความพืช
เบี้ยพริกพริกอันขาวตัวมันพริกเครือพริกหยังบ่
สวนผักสวนหญ้านำนี่ท่วมเบิดเอาบ่ได้ดอก
โอ๊ยปลูกใหม่แล้วเนาะ
ปลูกใหม่ก็เพื่อสิได้
บ่ได้ลงเบิ่งโขงจักเทื่อได้ยินแม่ค้าโซนนั้นว่าน้ำท่วมเบิดแล้วว่าซั่น
น้ำท่วมเบิดแล้ว
บ่มีตลิ่งละโขงแล้วว่ะเออ
บ่มีแล้ว
เออ
นี่แฮงงอนกว่านี้
บ้านอยู่อันอยู่ใกล้โขงอยู่หั่นบ่ได้ไปส่องโอ๊ยเขาว่าน้ำท่วมเบิดแล้วเจ้าบ่ไปเบิ่งว่าซั่น
เอา
อืม
เอาจิปมไปปนเด้อตานาย
จิโป้มว่าซั่น
ยายยายจิปมจิปม
ถุงละห้าสิบบาทแล้วว่ะ
ฮะ ว้าย
อ้าวบ่ได้กินแล้วก็ซั่น
ว้าแบบนั้นโอ้ยทิมลงน้ำขาวเดียวเท่าน่ะ
ลางคนซื้ออึ่งซื้อกบเมือพุ่นบ่กล้าฆ่าสุดท้ายก็ปล่อย โอ๊ยยายอยู่บ้านคือกัน เขามาฝากก็บ่กล้ากินซ้ำว่าเอามาปล่อย
สิบบาทจ้าสามเศร้าแม่ อันเดียวสิบบาท
โอ้ เนาะผักชี ผักชีลาวก็สิบบาทมีแต่สิบบาทล่ะครับเนี่ย เจ้าของสวนมาเองขายเองปลูกเอง
เอาเลยค่ะ
อืม สามกำซาว เอาโลด <laughs> โอ๊ยเว้าว่า เอาโลดแล้วว่ะง่ายๆเว้าง่ายขายคล่องเออ บ่ง่ายจั่งใดเราก็บ่อยากเอาเมือแหล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝนอืม คนก็บ่ไปบ่มาปานใด
กระปังก็ยังมีแน่อยู่เด้นี่
เออก็มีแหน่อยู่
ถั่วต้มเหรอแน่บอกจิปมอะค่ะจักบาท
<laughs> มาเลาะเบิ่งทางพี้ครับ มันคือจั่งได้ยินเสียงหมอลำ หมอลำทางใดน้อเดี๋ยวไป ไปส่องเบิ่งหมอลำจักหน่อยครับพี่น้องโอ้พู้นๆๆๆเห็นแวบๆอยู่พู้นไปเบิ่งหมอลำนำกัน
จ้า หวังว่าแม่คงเห็นใจ รับใหม่ ทุกระบางความหักแสนสิหักหัวใจก็พอไว้ละคราวนี้ แม่มีลูกสะใภ้ ต่อไปก็คงมีนา ผมได้ แต่งงาน แม่นั้นก็คงสบาย ไปนะแม่นะ ขอบคุณหลายๆครับ ได้เป็นฟังเป็นฟ้า ผมคงเป็นผู้ใหญ่ เกิดนะแม่นะ นะแม่
ปลา
แม่ใจดี มีของ
ปลาหยังแนวนี้ฮะ
หลายก็มาแม่มีส่วนเสริมไปต้องให้ผู้สาว
โอ้ปลานิลเขื่อน ปลานิลเขื่อนว่าซั่น
ควรเจ้าเจ้า ที่ละหัวใจฉันเป็นคนเดียว
โอ้ยเห็ดเนาะ
ไปไหว้ ผู้ยากัน ละไปยื้อใส่ละจอมวัน จ้างบ่นคืนมา
อืม ป๊าด พู้นน่ะ ปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ว่าซั่น ขนมของหวานก็มีผัดหมี่ผัดหยัง โอ้ย เป็นเออ
ค่ะ
เพิ่น เพิ่นรุมหยังเนาะ โอ้ เห็ด เห็ดโป่ง เห็ดไข่ เห็ดโปร่ง เห็ดไข่ว่าซั่น
อันตัวนี้นี่หกสิบบาทจ้ะมันเป็นจูมหลายแต่ว่าแค่ใส่ดอกเขาไปบ่กี่ดอกหรอก จ้ะ ตัวนั้นจูมหลายค่ะสำหรับผู้ไปแกง ตัวจูมน่ะน่ามีจูมอีกบ่
โอ้ยไปเอาหยังตัว
ห้าสิบบาทค่ะ
สิไปตำคน
ห้าสิบบาทค่ะ
อืม
ตามคนสูงค่ะเอาตัวนี้ เออเอาหรอบ่คะเอาหรอบ่คะ เอาแล้วเอาตัวนี้ค่ะ ยกตัวนี้ค่ะพอดี ร้อยค่ะ ตัวนี้จูม อันค่ากันอยู่ค่ะเพราะว่า ได้ค่ะมันยังใหม่อยู่ล่างได้
หกสิบบาทก็พอเอาอยู่ล่ะ
ค่ะ คืออุ่นบ่
เอามากินไหม
ปลานิลเกลือ
เปล่าค่ะ
เขื่อนลำปาวว่าซั่น ขายจั่งใดล่ะลูก
โลละห้าสิบบาทค่ะ
โลละห้าสิบบาทว่าซั่น โอ้ ปลานิลเขื่อนลำปาว
เอาเบิดนั่นละ
ตัว
เอาบักทั่วนำมีมาเช้าเอาอยู่บ่
แล้วนะคะ ขายแล้ว
เฮ้ยตัวมีบ่เฮ้ย
อือฮึ
อัน เอาแหลกแน่
พุ่นไปขายก็ขายหมู
โอ้ยเนาะ เห็ดอันนี้เห็ดดินเห็ดรวมแน่หน่อยเนาะ
เออ
โอ้ย
ลังแหล่ลังเหลอ
เออ เห็ดหลังแลว่าซั่นโอ้เอาไปนึ่งแกงก็แซ่บ ครับ ครับ
มันบ่
<chuckles> อิหยังน้อ
หลาย
แต่อีพ่อสิเอาอันนี้เอาเอาตัวใดตัวนี้บ่
เออเอาตัวงามๆอยู่
โอ้
อืม
ข่อยคนมักงาม
อืม
เนี่ยกับสิงามได้นอนใหญ่เนาะ
อืม
ขี้ร้ายอยู่มักงาม
ใหญ่
อืม แม่น ขี้ร้ายมักงามพอแล้ว
เดี๋ยวเอาอันนี้ให้พ่อ
<chuckles> เออ แหน่ สวยมากอะ คือจั่งฝนเซาก็คือมีลมตอนนี้ ป๊าด พู้นน่ะ หน่อไม้ว่าซั่น หน่อไม้ หน่อบักใหญ่เลย
เอามาแถมข่อยอันนึงมาเบอร์สองยังเป็นบาต่อแล้วสามถุงค่ะ
ฝนเซาแล้ว พี่น้องสิบ่ออกมาสนับสนุนการค้าการขายเราแหน่บ่น้อ พ่อค้านั่งท่าอยู่เด้อ <chuckles> มื้อนี้มากับสายฝนครับพี่น้อง บรรยากาศตลาดนัดบ้านหนองผือ ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐ
ใหม่ก็ยังยังยัง ใหญ่กว่านี้ยังบ่กินเลยยัง
ฮะ ผมแฮงว่าสิย้านเมือหนีป๋า โอ้ย ฝนตกเปียกอันนั้นเบิดเนาะ
เปียก
อะ อันจักบาทอันนี้
อันไหน
กบ
กบร้อยหนึ่ง
กบร้อยหนึ่ง อันนี้เด้ครับ อิหยังเกาะ อิหยัง แมง แมงอิหยังเกาะนี่
ดักแด้
แมงแด้
บ้านเฮา
บ่ ของบ้านเรา เอ้า
แม่น
บ้านเราคือมี ดักแด้จักบาทครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทว่าซั่น โอ้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้ว ว้าย อันนี้ งูน้ำ เอียนเอียนเอียน พี่น้องเอ้ย แม่ค้าเพิ่นยังนั่งท่าอยู่นี่เด้อ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลาดนัดบ้านหนองผือเราครับ
ฝนหำฝนหำ
<chuckles> เห็นเพิ่นกางจ้องมื้อเช้านี่ โอ๊ย แฮ่งย้านมันมาแรง
เปียกหมอด
อืม อืม
พี่แว่นพ่อค้าเกิดซิ่งไม่ใช่รองเท้า
ซื้อแนวกินฝากเพิ่นไว้ ย้านเบิดหนีป๋า
ไปพอแล้วอยู่ลานขวาไปดิ
มา ซื้ออ่อมหวายไว้
จ้า
ขอบคุณครับ
ใส่แล้วดูดี
มันก็มีแนวขายหลายอย่างหลายแนวเด้อขนมข้าวต้ม
ติดป้ายราคาให้ดูให้เห็นกันเด่นชัดกันเลยทีเดียวนะ
ข้าวปาด ป่นอุ๊ย หมก หมูย่างปลาปิ้ง มีหลายอย่างอยู่ครับ บรรยากาศตลาดนัดบ้านหนองผือเราครับผม
ถึงไม่รวยก็เด่นเช่นใครเขาแต่สองเราสุขล้มยนต์วิถีเหมือนรองเท้าแม้เก่าไม่เข้าที
โอ๊ยออกเมือก่อนพี่น้อง สวยแล้ว สายมาฝนก็เซาอยู่ครับ ฝนหยุดตกแล้ว แต่พี่น้องเราก็ยังบ่ทันมาปานใด ครึ้มๆฟ้าครึ้มฝนตอนเช้าว้ายฝนนำมาแต่ว่าแต่สิบ่หยุด ผมออกมาทางนอกสิหารถใช้รถอยู่ทางใดตอนนี้ น้ำเต้าหู้ว่าซั่นน้ำเต้าหู้ ปาท่องโก๋ แนวปลูกแนวฝังเบี้ยผักเบี้ยต้นไม้หลายอย่างหลายแนว ทางออกหน้าเทศบาลนี่แหละครับ ตลาดนัดบ้านหนองผือทุก วันพุธบ้านหนองผือครับ ทางออก ตลาด ทางหน้าเทศบาล บรรยากาศตลาดนัดมื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน พอดีแล้วเอาเบี้ยหมากไม้ไปปลูกไปฝังบักนาวโอ้ยพู้นน่ะ งามๆ หมักแตงหมักอึฟักทองแตงไทยเนาะ
เออหอดมือมันได้ไปดีนะพี่เอ้ย
ไป ออกเมือก่อนพี่น้องครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับคุณน่ะฟ้ายังครึ้มอยู่ หลบเมือก่อนเดี๋ยวฝนสิลัดทาง